โอ้ควายใหญ่หอยหมูป้าดใหญ่เลยพี่น้องเนาะ สุดยอดควายใหญ่ควายงามของหอยหมูถือเถอะเลยคันบ่งามเพิ่นบ่ถือได้หอยหมูเพิ่นพี่น้องเนาะป้าโทษสิราคาเท่าใดมาคอยชมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศการประกวดควายงามควายมีตามงามเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง อ่ะ ให้ทายโดนโดนเด้อควายงามให้ทายโดนโดนเนี่ยควายงามเอาคักๆว่าท่านอ่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วรับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะควายงามหอยหมูมื้อนี้ทายโดนโดนให้เพิ่นพี่น้องใหญ่งามงามอีหลีเพิ่นนี่ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะมื้อนี้มีแต่ควายงามพี่น้องเนาะอ่ะมาทักทายเพิ่นสวัสดีครับทักทายหอยหมูได้ควายรอมาถืออุ้ยสวยอีหลีลอยอีหลีพี่น้องเนาะสองตัวสายเผือกสายดำ อ่าเผือกเผือกนี่แม่บ่ โอ้ผูคือกันรอคือกันเผือกห้อยเอกถือ สายดำห้อยหมูถือเอาตัวใหญ่ก่อนเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้หกหาครับ
หกสิบห้าป้าดหกสิบห้าลูกเจ้าไม้แข้งขาเพิ่นพี่น้องเจ้าไม้ใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะใหญ่สูงอยู่ร้อยสี่เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเลยเด้พี่น้องร้อยห้าสิบห้าอุ้ยสูงอีหลีพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องสุดยอดเลยห้าสิบห้า สูงเพิ่นพี่น้องความสูงเพิ่นร้อยห้าสิบห้า ควายรอๆตะเกาห้อยตามได้ถือนี่ ห้อยตั้มมือนี้มาถือควายแม่เดี๋ยวสิมาหาเด้อ <laughs> มาหาห้อยตั้มเอาใหญ่ก่อนอุ้ยหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ใหญ่ของเพิ่นรอของเพิ่นอีหลีพี่น้องเนาะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ห้อยเติงมาอ่างหยังเพิ่น <laughs> โอ
ได้ควายงามมาก สอง้โคมครับ
โอ้บ่
อันบ่ทันห่างหมูดอก
บ่ทันเอามา
เอามาแล้วครับอันเวียดเอาก้อนห่างหมูท่าน
โอเค เอ้าโอ้บ่เวียดเอาไปแล้ว
คู่นึงนี่
แขวแขวหัวตะคูเดียว
แถวว่าท่านได้เที่ยงกันเลย
โอ้โอ้บ่นั้นเพียงสามพี่น้องนั่นแขวโชว์แขวแล้ว
ว่าท่านเต็มสามปีเลย
โอ้รออีหลีควายรอเพิ่นหกสิบห้าเนาะหอยหมูเนาะเอามาเบิ่ง
หกหาราคา
หกหาราคาเปิดไว้ตัวนี้ก็รอเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะตัวนี้เปิดเท่าไหร่บัดนี้
เปิดไว้สี่หาครับ
สี่สิบห้าอุ้ยตัวนี้ก็งามพี่น้องเนาะเบิ่งแข้งขาตัวลูกเจ้าโก้
ลูกโก้ โก้เมืองเพชร
โก้เมืองเพชรพี่น้องโก้เมืองเพชรได้ลูกต้นพี่น้องเนาะ
แต่ว่าใบว่ามีเด้บ่เอาใบมันได้ถือก็เลยบ่เอา
สี่สิบห้าบ่เอาใบ ได้ถือเลยบ่เอาเพิ่นว่ามันรอแล้วจังได้ก็รอแล้วเพิ่น
บ่ได้ถามหาบ่ได้ว่าแพงไหม
โอเคเขาแก้วเล็บแก้วพี่น้องเจ้าโก้เมืองเพชรต้นโตดีดีสายประกวดได้พี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องสายประกวดได้เลยสูงร้อยสี่เท่าไหร่
ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดเกินร้อยสี่พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นแข้งขาเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันสี เผือกตัวนั้นสีดำสองตัวหกสิบห้าสี่สิบห้าเอาทั้งสองเบอร์เอาเบอร์เอกก่อน
ศูนย์แปดศูนย์ครับเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
โอเคห้อยเอก
เบอร์ห้อยเอกเลย
ต่อไปเอาห้อยหมูน้ำในที่ล่ะ
เอาศูนย์แปดสอง แปดสี่แปด ศูนย์หนึ่งสามแปด
โอเค
ใส่ลงหำ
โอ้ย เอาเอาเบอร์นี้อีก
ศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่สองหกห้าแปดเจ็ดครับ
โทรมาสามเบอร์ได้เลยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นหน่อยห้องไว้ซื่อๆต่อรองได้เพิ่นว่า
บ่เอาหมดเด้ บ่เอาหมดเด้หกห้านี่ ถ้าตัวนั้นห้องล้านหนึ่งยังขายแสนเอ็ดหนึ่งเนาะ หลุดแม่มเทีละเก้าแสนแปดแสนกว่าโลด
<laughs> ลุดเลย
แม่นบ่ล่ะ
โอเคแต่ว่าควายงามเพิ่นอีหลีพี่น้องเป็นตาเลี้ยงเป็นตาสื่อเป็นตาต่อรองของเพิ่นอีหลีพี่น้องมันหมานเด้อหอยหมูเด้อขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะได้มันหมานเด้อหอยอีกเด้อมันหมานครับผมหอยงามเพิ่นอ่ะมาสวัสดีหอยต่ำสวัสดีได้สร้าง อ่าใหญ่มากพี่น้องใหญ่อีหลีได้ควายแม่นี่พี่น้องมันท้องอยู่บ่ ท้องนี่พี่น้องสูงร้อยสี่เท่าไหร่ สี่หาพี่น้องอุ้ยเบิ่งควายแม่ควายพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องหน้ามอท้องชัดเจนอัตลักษณ์สุดยอดเลยพี่น้องแข้งขาตนโตปาดมาเบิ่งทางพี่ แห้งใหญ่พี่น้องปาดมาเบิ่งควายใหญ่เพิ่นพี่น้องใหญ่อีหลี ใหญ่ยักษ์ยาวสูงร้อยสี่สิบห้าเป็นแม่คอกแม่ข่ายแม่พันธุ์ของหอยต่ำคันบ่งามเพิ่นบ่ถือเพิ่นว่าพี่น้องเนาะหอยต่ำเปิดไปจังได ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ในราคาท้องพี่น้องเนาะท้องได้แล้วอ๋อไปไปไป ท้องได้จักเดือน จะเข้าหกเดือนแล้วพี่น้องใหญ่อีหลีพี่น้องเป็นควายใหญ่เพิ่นห้าหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้อ่ะนี่คือควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรให้ตาม ศูนย์หกหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง ห้าสี่เก้าแปดควายใหญ่ควายงามของหอยต่ำเพิ่นเปิดไว้ราคาเบาๆผู้ใดสนใจกระโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายพัฒนาสายบักใหญ่เพิ่นละลูกลูกเป็นตาใหญ่พี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่ หอยต่ำมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผมเป็นควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ พี่น้อง <laughs> งัวงัวงัวไปเบิ่งควายงามทางผิดพี่น้องเนาะมาทางผิดอ้าวไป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  มาเบิ่งทางผิดพี่น้องเนาะ สวัสดีลูกสวัสดีครับได้ดำหนึ่งเผือกหนึ่งคือกันพี่น้องเนาะดำหนึ่งเผือกหนึ่งอ้าวงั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 วไหวบ่อยู่ <laughs> งัวมาหาควาย โอ้ระวังระวัง แม่หนึ่งผูหนึ่งแม่แม่ดำเปิดจังไหนลูก สามสิบห้า สายประกวดได้เลยพี่น้องสายประกวดได้เลยพี่น้องเนาะงามอีหลีพี่น้องเนาะสูงอยู่ร้อย สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ลูก
น่าสิร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าบวกเลยเนาะร้อยสามสิบห้าบวกลบเลยพี่น้องตัวนี้งามงามเปิดไว้
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันเผือกน้อยเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ สิบแปดพี่น้องตัวนี้ว่าผูน้อยสายเผือกสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องน้ำงามเพิ่นงามทั้งสองตัวอยากทายตัวนี้โดนๆพี่น้องมันสวยพี่น้องงามอีหลีพี่น้องเนาะสามสิบห้าสายใดหูสายเพิ่นบ่ สายใด
ไม่ครับลูก
ไม่เนาะลูกเจ้าไม้พี่น้องงามอีหลีพี่น้องเนาะลูกเจ้าไม้งามเพิ่นพี่น้องสวยอ่ะทายโดนๆอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าสองสอง
หนึ่งห้าสองสอง
หกศูนย์หก
หกศูนย์หกผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเบอร์นี้ได้ควายสวยควายงามสามสิบห้าบักลอลอสายเผือกเพิ่นสิบแปดบ่สิบแปดได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมอันนี้ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะงามๆเพิ่นทางในนี่ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะอยากเข้าไปทางในของเพิ่นอยู่งามๆทางในพี่งามงามตัวนั้นพี่น้องรอรออ่ะย่างเข้ามาทางพี่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งควายงามเพิ่นตัวนี้อุ้ยเหลืองขออนุญาตครับ ล่อๆนี่เปิดจังได เปิดจังได สามเจ็ดเนาะสามเจ็ดเปิดเปิดไว้ลูกผู้ใดเฮ้ย นครหลวงเนาะนครหลวงพี่น้องโอ้ยงามในประมาณจักเดือนครับนี่ สิบเดือนครึ่งเนาะสิบเดือนครึ่งลูกนครหลวงสามสามสิบอย่างก็สามสิบเจ็ด สามสิบเอ็ดหรือสิบเจ็ด เจ็ดเด้อสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นควายหน่อยงามพี่น้องเนาะอู้ยงามอีหลีพี่น้องพูดอะสวยอีหลีงามอีหลีเหลืองอุยหุ้ยพี่น้องพูดอะ สุดยอดเลยพี่น้องอุ้ย สามสิบเจ็ดพี่น้องคุณเปิดไว้พี่น้องเนาะเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันงาม smooth กักพี่น้องสาย ประกวดได้เลยพี่น้องเบิ้งถ่ายเบิ้งแข้งขาสายประกวดได้เลยอันนี้เพิ่งสิบเจ็ดเดือนครึ่งสิบเอ็ดเดือนครึ่งพี่น้องเพิ่นเปิดไว้สามสิบเจ็ดอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์หกสาม หกหกเก้าบ่
ศูนย์ศูนย์เก้า
โอ้ศูนย์ศูนย์เก้า
สองเจ็ดเจ็ด
หกสองเจ็ดเจ็ดอีกเทื่อนึงครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
หกสองเจ็ดเจ็ด
หกสองเจ็ดเจ็ดผู้ใดสนใจควายงามควายรอตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นพอขอบพอขายพอพันใช่ครับ ห้อย เขียวไผ่ล้อมโอเคขอบคุณหลายๆครับผม แม่เผือกเข้าจักบาทครับแม่เผือกเข้านี่
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดคือกันเนาะโอ้แม่เผือกบักล่อๆนี่กับสามเจ็ดแม่เผือกสวยๆนี่กับสามเจ็ดพี่น้องตัวนี้ได้อยู่สามสิบห้าได้เกือบได้เลยพี่น้องบวกลบเขาแก้วเรียบแก้วเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์สายเผือกงามๆพี่น้องเนาะสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้มาน้ำกันเนาะ มาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสามเจ็ดราคาเท่ากันแม่หนึ่งผูหนึ่งแม่นี่เอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ตัวนี้เอาไปเป็นพ่อของพ่อขายพ่อพันธุ์ได้เลยอ่ะเบอร์เดียวนี่แล้วเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม มันมาเด้อหอยอีกโอ้เดี๋ยวควายงามมาถือครับงามอีกพี่น้องโอเคเลยสวัสดีครับท่าน <laughs> อุ้ยพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายควายงามหลายร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปควายงามทางผุดพี่น้องเนาะไปหาอ้าวครับผม มาควายงามมาควายงาม เอ้ยหอยสอน หอยสอนได้จังไดมา สวัสดีครับมาเบิ่งพอสอนก่อนมาเบิ่งควายแคระก่อนจะสิเบิ่งควายสูง
ครับสวัสดีครับ
ปุ้ยพี่น้องสายแคระพ่อสอน
ครับผม
เป็นสัปดาห์แรกที่หอยสอนนำออกมาโชว์พี่น้องเนาะ
ครับผม
อันว่าแม่นโชว์ดิพี่น้องเอามา ฝากพี่ฝากน้องเนาะเอามาตอนพี่ตอนน้องเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มเอาไปพัฒนาต่อยอดสายแคระ
ครับผม ครับผม ครับผม
รอหรือสวยรอ
รอครับรอ
รอพี่น้องรอ
เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วฟันแท้หนึ่งคู่ครับสามปีกว่าครับ
พอพันได้แล้วพี่น้องโอ้ฟัน ฟันแท้หนึ่งคูแหละสามปีกว่าเอาเป็นพอคอกพอไข่พอพันผู้ใดไม่ควายสายแคระตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องเอาไปผสมได้เลยเอาไปเป็นพอคอกพอไข่พอผสมได้เลยเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาไปรับจ้างผสมได้เพิ่นว่า
เพราะว่าอัตลักษณ์เพิ่นก็ดีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องป้องขาสั่นครับ
อ่ะ นั่น สุดยอดเลยเนาะ
หางตรง
โอ้
หางยาวครับ
หางเงา
ตัวนี้
โอเคเลยเนาะเบิ้งพี่น้องเบิ้งคากๆพี่น้องเนาะเป็นพอพันธุ์วู้เนาะสุดยอดเลยเนาะ
ครับ
โอเคเลยเปิดไว้
สามหมื่นเก้าพันบาทราคานี่กัน้ป่วยไว้ซื้อครับ
อุ ย ราคานี่
บ่ท่านจะขาย
บ่ท่านจะขายเพิ่นว่าการป่วยไว้เพิ่นว่าอ่ะอุ้ยราคาน่าต่อรองมากเลยพี่น้องเนาะแต่ก่อนบ่ได้ได้ราคานี่พี่น้องแหงเตี้ยแหงแพงเลยราคาต่อก่อนนี่เม็ดเม็ดได้เนาะ
บ่ได้ครับ เมตรเจ็ดเส้นครับ
เม็ดกับเจ็ดเซนพี่น้องความสูงเม็ดกับเจ็ดเซนเป็นพอพัน
อายุสามปี
สามปีแล้วเอาไป
ถ้าเป็นห้าปีก็บ่เกินสิบเส้นครับ
โอเคเนาะประมาณนี้เนาะสูงแล้วสุดแล้วเพิ่นว่า
ครับผม
อ้าวพอสอนขออนุญาต
ศูนย์เก้าสามกับศูนย์หนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าเก้าครับผมสอนมุกดาหารคือเก่าศูนย์เก้าสามกับศูนย์หนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าเก้าครับ
อีกเทื่อนึง อีกเทื่อนึงครับ โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับพอสอนมุกดาหารใดพี่น้องเนาะ
วงเขาเพิ่นดีครับ
เนาะวงเขางามหนารอเนาะ
หน้าตารอครับ
แข้งขาดีเบิดเนาะ
ครับผม
โอเคเลยอ้าวขอบคุณหลายๆหมานพอสอนขอบคุณหลายๆครับผมเป็นควายแคระเพิ่นสายพอพันธุ์เพิ่นพี่น้องเนาะงามๆรอๆของเพิ่นเพิ่นได้มาฝากพี่ต้อนน้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มหายากได้ที่เพิ่นเอามาให้
ครับผม
เฮาเลี้ยงพี่น้องเนาะอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ สวัสดีลูกสวัสดีครับมื้อนี้เพิ่นได้แม่ลูกงามๆมา อุ้ยสมาร์ทสวยสิพี่น้องสวยหรือรอนี่ สวยสวยสวยอีหลีพี่น้องเหลืองอุยหุ้ยเลยพี่น้องเนาะ สวยอีหลีพี่น้องสุดยอดสุดยอด แม่พันธุ์เพิ่นสูงอยู่ร้อย ร้อยสี่สิบเท่าไหร่ลูก ร้อยห้าสิบเลยเด้พี่น้องสูงอีหลีพี่น้องแม่พันธุ์เพิ่นร้อยห้าสิบบวกลบเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามพี่น้องเนาะลูกสาวสุดยอดเลยลูกสาวสวย ลูกสาวของผู้ใดลูก ก้าวเจริญเนาะเบื้องหน้าสวยสวยอีหลีพี่น้องเนาะลูกสาวสวยจริงพี่น้องสวยจริงเปิดไว้ แปดสิบห้าเนาะอุ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่นสวยมากเลยสายประกวดได้พี่น้องเหลืองอุ้ยหุ้ยแม่เพิ่นนี่สายพัฒนาร้อยห้าสิบนี่หายากแม่พันร้อยห้าสิบเบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคักๆพี่น้องแปดสิบห้าเพิ่นเปิดอุ้ยทางนี่ สูงจริงพี่น้องเนาะสูงจริง สูงจริงพี่น้องยาวจริงเป็นแม่คอกแม่ข่ายแม่พันธุ์ สุดยอดเลยแม่พันธุ์ตัวนี้ สุดยอดมากพี่น้องเนาะลูกเพิ่นก็งามพี่น้องเนาะ ลูกเพิ่นก็งามอ่าเพิ่นเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเนาะแปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้งามอีหลีเป็นควายสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อยอดไปไปห้อยต้อม ห้อยต่ำห้อยต่ำไปแล้วไปไปหมานหมานหมานห้อยต่ำเพิ่นได้แล้วอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบ้านพี่น้องเนาะ งามโอ้ยเพิ่นงามทั้งสองตัวทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น อ่ะ
ศูนย์เก้าสองครับผม
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดแปดสี่ครับ
เจ็ดแปดสี่
สองหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
สองหนึ่งหนึ่งเก้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเบอร์นี่ได้แปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกสาวงามแม่ใหญ่พี่น้องเนาะใหญ่อีหลีพี่น้อง สุดยอดแม่พันธุ์เลยพี่น้องเนาะสุดยอดแม่พันธุ์ลูกนี่ลูกตัวที่เท่าไหร่คือลูก ลูกแรกเลยพี่น้องอู้ยเป็นควายลูกแรกงามอีหลีพี่น้องเนาะเป็นควายงามเพิ่นอ่ะท้ายโดนๆนี่เพิ่นเบิ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ขออนุญาตเบอร์โทรอีกเทื่อนึง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
สองหนึ่งหนึ่งเก้า
สองหนึ่งหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเบอร์นี้เด้อมันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อ มาเบิ่งสายเผือก ควายเผือก เผือกเข้าเปิดจังไดครับเผือกเข้า
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ด
สามสิบเจ็ดเนาะสายเผือกงามงามพี่น้องตัวผูหน่อยงามบักผูเอาไปเป็นพอพันธุ์สายเผือกได้พี่น้องเนาะปีเจ็ดเดือนงามอีหลีพี่น้องเนาะ อุ้ย ร้อยสามสิบห้าได้แล้วผมว่า งามเงารอเขาแก้วเล็บแก้วพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะเขาเปิดกว้างดีดีพี่น้องเนาะแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะงามเพิ่มเพิ่น อู้ราคานี่หน้าต่อรองเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันใดพี่น้องเนาะสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงาม เพิ่นกำลังต่อรองบ่ <laughs> เบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งสามสิบเจ็ดเพิ่นอยากได้เพิ่นกำลังต่อรองกันละเป็นควายงามเบิ่งเครื่องเพิ่นปลายไข่ปลายเครื่องเพิ่นพี่น้องเนาะงามของเพิ่นพี่น้องเนาะปลายงามสามสิบเจ็ดเนาะโอเคอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
สามแปดหนึ่งหนึ่ง
สามแปดหนึ่งหนึ่งเพิ่นกำลังต่อรองกันแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม <laughs> อ่ะต่อพี่น้องเนาะ ยางมาทางพี่พี่น้องเนาะรถหลายคนหลายแต่ควายบ่หลายเด้อพี่น้องเนาะควายไม่เยอะผู้ใด อยากซื้อควายช่วงนี้ได้เลยพี่น้องเนาะ คนคนหลายครับพี่น้องคนมาหลายหลายเบิ่งคนพี่น้องเนาะเบิ่งคนมาซื้อควายพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอด <laughs> ควายเอ้มาแล้ววะ ย่างบ่โอเค สองหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเพิ่นขายไปแล้ว <laughs> โอเคอ่ะครับผมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอ่ะย่างมาทางผีผ้าย่างมาทางผีอีกเนาะพี่น้องเนาะ อืม ควายบ่หลายเลยพี่น้องเนาะควายไม่เยอะควายไม่เยอะแต่คนเยอะอุ้ยมาเบิ่งคนพี่น้องเนาะมาเบิ่งคนพี่น้องเนาะเบิ่งคนเบิ่งคน อ่ะ มื้อนี้น่าจะ น่าจะเปิดราคาเนื้อหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าควายงามเปิดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งควายงามเพิ่นงามงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่นเพิ่นได้บักกูน้อยงามๆมารอๆมา อ่ะ อ่ะขออนุญาตลูก รอๆสายหล่อเพิ่นพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเปิดไว้จังไดก็ลูก สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพัน สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบเลยรอได้พี่น้องเนาะอ่ะ เป็นสายผูเพิ่นสายรอเพิ่นพี่น้องเนาะสองหมื่นหกพันหน้าตาตนโตแข้งขาเบิ่ง ปีกว่าแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าตัวนี้แพงครับเด้พี่น้องแพงแพงเด้นี่ขอเพิ่นแถมอยู่บ่แถมอยู่บ่แถมพร้อมเด้พี่น้องสองหกราคาแถมไปด้วยเพิ่นว่าอู้สุดยอดเลยงาสร้างเพิ่นนะต้นโตท้ายเบิ่งล่ะล่ะพี่น้องเนาะสองหกอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
แปดเจ็ด หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามแปดเจ็ด
โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดพี่น้องเนาะเพิ่นใดควายรอมามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ พอคุ้มฝูงได้เลยมันรอ ขายราคาเนื้อยี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรร้อยเอ็ด ควายบ่หลายแต่ว่าคนหลายพี่น้องเบิ่งคนพี่น้องเนาะ เบิ่งควายพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอด ขายดี ราคาดี เพราะคนเยอะควายจะหมดเวียดต้องฝ่าวพี่น้องเนาะเวียดต้องฝ่าวซื้อเพิ่นว่าบ่ฝ่าวซื้อบ่ได้เด้เพิ่นว่าอ่ะนี่คือบรรยากาศเนาะถ่ายทำให้พี่น้องรับชมกัน บ้านสมหวังชาแนลเฮาพยายาม หาควายงามให้ในคลิปแรกแต่ว่า ส่วนใหญ่จะบ่ค่อยเห็นพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเบิดแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเนาะมันเบิดไปแล้ว อ่ะพอสอนได้สาย แคระมาอีกอ่ะเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองทางพี่น้องเนาะ
สามพันตัวนี้หมื่นห้าร้อย คุยกันได้อีก
อ่ะนายห้อยมาจากหลายหม่องหลายบอนโอ้พ่อเขียวได้ควายงามมากเหมือนพี่น้องเนาะ พ่อเขียวได้ควายสวยมากพี่น้องอุ้ยพ่อเขียวได้ควายสวยควายงามมาพี่น้องเนาะ สุดยอดพ่อเขียว พ่อเขียว งามของเพิ่นสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบเลยเป็นควายงามเพิ่นสวัสดีครับ <laughs> พ่อเขียว ร้อยทายเลยจังมาสวัสดีเพิ่นเปิดไปจังไหนงามๆเอานี่
บ่ห้องหลายเลย
เท่าไหร่
สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าร้อยเป็นหัวงาควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะโอ้สองหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องงามท้ายเพิ่นตนโตเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องงามอีหลีของเพิ่นพี่น้องสองหมื่นหกพันห้าร้อยใช่ก่อ
ไม่ซื้อบ่ทัน
โอเคโอเคถือของเพิ่นอีหลีพี่น้องงามท้ายงามตนโตแข้งขาเพิ่นพี่น้องเนาะพูดอ่ะงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องเนาะสวยเพิ่นห้องพอเขียวเพิ่นสองหมื่นหกพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้งามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะอ่ะฟ้าวซื้อฟ้าวโทรมา ขายบ่ได้เพิ่นอยากได้หกห้าแต่ว่าต่อรองได้จักหน่อย ห้าห้าเสียเอามองเอาเพิ่นว่าอ่ะมา เอา ว่ามึง บ่บ่ให้เพิ่นต่อคอนเสิร์ตได้เอาอยู่บ่มากอยู่บ่ครับบ่มากเพิ่นบ่ทันว่า โอ้ว่าสูงโพดบ่นะให้เท่าใดให้เท่าใด
เมื่อตอนนี้มันลงเวท
เฮาเสียไปเลี้ยงบ่ครับโอ้เพิ่นเสียไปเลี้ยงให้ราคาเลี้ยงเพิ่นในตี้พอเขียว
เพิ่นบ่สุว่าจังไดเด้
โอ้มันบ่ว่าจังไดว่าซั่น มันบ่ว่าจังไดควายเลี้ยงเพิ่นอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
แปดสามหก
แปดสามหก
พ่อใหญ่เขียว
พ่อใหญ่เขียวควายงามมื้อนี้ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะงามอีหลี
อื่นบ่ได้
โอเคคันซื้อมื้อนี้ได้อยู่มื้ออื่นบ่ได้เด้เพิ่นว่าราคานี้ไม่ได้ได้เฉพาะวันนี้วันเดียวเพิ่นว่าอ้าว
ขายมือขายนี่
โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นกำลังมักนํอยู่ อ่ะเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ให้ มักอยู่บ่ครับสิต่อซอย
กำลังสิจบ
พ่อเขียวเพิ่นใจดีเด้ ต่อรองได้ลดลงจักหน่อยแน่ว่าซั่นพ่อเขียวว่า
อ่าแม่น
ลดได้เท่าใด
รถได้เท่าไหร่
ห้าพันห้าไป
ห้าห้า
หาเขาลง
สองห้าห้า
สองห้าห้า
เออสองห้าห้า เฮา เฮาเฮาต่อเพิ่นอยู่บ่ลองต่อเพิ่นเบิ่ง ให้เท่าใด
ให้เต็มแล้วให้เต็มแล้ว
ให้สองเต็มให้สองเต็ม
สองเต็มแล้ว แต่ความสองบ่กล้าคือกัน้
โอ บ่ เออเพิ่นว่าเขาให้สองสี่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่าแสดงว่าสองสี่แล้วลดบ่ได้ลดบ่ได้เพิ่นให้สองสี่แล้ว
เนี่ย สองสี่เจ้าคือบ่จัดการ
เพิ่นหลบอยู่
ห้าร้อย ให้รู้
ห้อยประวิตรงามๆจักบาทนี่ สองหมื่นอุ้ยสมางามห้อยประวิตรเจ็บควายรอ สองหมื่นซื่อๆสายไหนหูวะ
สายเบิ่มครับ
เบิ้มพันล้านโอ้ยรอของเพิ่นนี่หลีบักผู้น้อยรอรอสองหมื่นผู้ใดอยากได้ควายรอไปเป็นพอขอกพอขายพอพันตอบโจทย์ได้เลยถ้าว่าอยากได้ตัวนี้อยู่บ้านเพิ่น เป็นลอยตัวหน่อย <laughs> ควายหน่อยกำลังหาควายหน่อยโอ้ยห้อยประวิตรมีแต่งามแต่ว่าเพิ่นเลือกแต่งามๆเด้อพี่น้องเพิ่นเลือกแต่ควายงามแม่ก็มีผู้ก็มีน้อยประวิตรเนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นมีแต่งามแบบนี้แหละตัวอย่างสองหมื่นต่อรองได้เด้อพี่น้องเนาะอ้าวขออนุญาตเพิ่นไว้
ศูนย์เก้าแปดหกห้าสามเก้าหนึ่งหกสอง
อีกเทื่อนึง
ศูนย์เก้าแปดหกห้าสามเก้าหนึ่งหกสอง
อันนายห้อยรูปรอเพิ่นก็อยากได้ควายรอไปเลี้ยงเอาไปฝากพี่ตอนน้องรออีหลีพี่น้องเนาะสองหมื่นขอบคุณหลายๆหมานห้อยประวิตรเอาไปขึ้นคอกเอาขึ้นรถได้อ่ะเพิ่นกำลังเอาไปขึ้นรถพี่น้องเนาะห้อยประวิตรเพิ่นซื้อควายรองามๆเอามาทักทายผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเปิดจังไหนของเฮาเปิดจังไหน
ครับครับครับโอ้ยเปิด หมื่นเก้า
หมื่นเก้าสิบเก้ารอรอนี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องรอรอสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้ควายหน่อยมาราคาบ่ๆ
สิบสี่กับสิบสาม
โอเค รอเข้าเพิ่นอีหลีเด้นี่เนื้อหนังตนโตได้เลยพี่น้องเนาะเพิ่นได้มามื้อนี้รอๆอ่ะ
โทรมาก่อนจะเถื่อนี่นะยามบอลขายนี่
อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดเจ็ด
มาเลย
แปดเจ็ดห้าสองหนึ่งหกหก
อีกเทื่อนึง
โอ้ยโทรมาขายก่อนจะโทรมาเว้ย โทรมาไม่ครับกับเขาขายเลย
ซ่าเนาะซ่าจังหน่อยเอาฟาวโทษนะพี่น้องจากได้ควายงาม
เปิดส่งไปส่งไปเข้าเบิ่งไงแล้วเขาเป้าขาย
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝ่าวทรงราคาฝ่าวโทษซื้อมาเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดตัวนี้ตอบโจทย์ได้ถูกๆห้อยน้ำขึ้นเมื่อนเสยเถอะเนาะห้อยน้ำห้อยยางกันเมื่อนเสยยางกับน้ำยางน้ำกันเดี๋ยวกำลังจะไปทาห้อยยางเดี๋ยวจังสีทาเพิ่นอ่ะยางต่อมาทางพี่พี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เผื่อเข้าจักบาทครับเผื่อเข้า เปิดจักบาท
ปัญหาครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแม่สาวเด้พี่น้องแม่สาวสายเผือกเด้พี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเขาเปิดกว้างดีดีพี่น้องเป็นเขาเปิดกว้างเป็นควายแม่สาวสายเผือกเปิดกว้างดีดีเขาเพิ่นพี่น้องเนาะสายบ้านเฮาสายหนาเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงราคานี่บ่มีขาดทุนเพราะมันเบาราคาเบาๆสิบหกห้าร้อยต่อรองได้เด้เนาะต่อรองได้จังหน่อยเป็นราคาหน้าต่อรองพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากต่อรองควายแม่สาว สายเผือก ก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะเบิ่งคักๆเบิ่งรอบโตพี่น้องผมถ่ายทำให้ละเอียดพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งควายสายเผือกสิบหกห้าร้อยหายากเด้พี่น้องราคาควายราคาประมาณนี้อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่มาขออนุญาตขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์สี่แปดแปด
ศูนย์สี่เจ็ดแปด
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองอีกเทื่อนึงกันนะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์สี่แปดแปด
ศูนย์สี่แปดแปด
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองเด้อคุณน้องผู้ใดสนใจควายเผือกโทรมาเบอร์นี้ได้เลยแม่สาวสายเผือกสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เบาๆต่อรองได้จักน้อยขอบคุณหลายๆหมานครับผมนี่คือราคาควายเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย เห็นควายใหญ่ควายงามเพิ่นชุดนี่เพิ่นกำลังจูงไปพี่น้องชุดเป็นควายชุดเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นควายชุดชุดบักใหญ่พี่น้องเนาะทางพี่ เพิ่นได้ขายกันหรือบ่พี่น้องเนาะมาต่อรองมามา ขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง ลูกสองแม่บักใหญ่แม่หนึ่งพี่น้องเนาะเป็นควายชุดเพิ่น ควายชุดควายงามเพิ่นเพิ่นจูงไปใส่นอบาด <laughs> ควายชุดเพิ่นสองผู้แม่เดียว อ่ะเพิ่นจูงไปพี่น้องเนาะอ่ะยาง อ่ะเพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นได้ขายแล้วลืมข้าวลืมเห็นเพิ่นได้ขายไปแล้วอ่ะ
สิบกว่าหนึ่ง ครับตัวเย็น
อ่า เมืองบรรยากาศควายบ่หลายพี่น้องแต่ว่าคนหลายพี่น้องเนาะคนเยอะคนหลายพี่น้องเนาะ เมืองบรรยากาศ โอ้ผมยางบันถึงควายงามผมยางกลับมาเมืองหันพี่น้องเนาะยางบันเห็นควายงาม เมืองบรรยากาศการซื้อการขายเป็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสิบกันสวัสดีครับ